สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาสาธิตการทำปุ๋ยนะคะ จากหน่อกล้วยค่ะ ค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีกากน้ำตาลค่ะ ค่ะ แล้วก็รำข้าวนะคะ ค่ะ แล้วก็ดอกกล้วยค่ะ ค่ะ วิธีทำนะคะนำหน่อกล้วยที่เราได้มานะคะ มาสับเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ใส่ลงไว้ในถังนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เติมกากน้ำตาลลงไปค่ะ สัดส่วนประมาณ หนึ่งกิโลกรัมค่ะ ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เติมลำรำข้าวลงไปค่ะ ในสัดส่วน หนึ่งกิโลกรัมเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ อันดับต่อไปนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันได้ได้ที่แล้วนะคะ ก็ปิดฝาค่ะ ค่ะ เก็บไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
ค่ะ เมื่อครบกำหนดหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เราก็เอาปุ๋ยที่ได้นะคะนำมาผสมน้ำในปริมาณที่พอเหมาะเพื่อให้เจือจางค่ะ และนำไปใช้ในการเกษตรได้เลยค่ะ
ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้ปุ๋ยอินทรีย์มาใช้จากวัสดุรอบตัวของเรานะคะ ลองทุกคนลองทำดูนะคะ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ